เรามักจะคิดว่าความแก่เป็นเรื่องที่เราหยุดมันไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเราย้อนเวลาให้เซลล์ในตัวเราได้ล่ะ
ครับผม
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการ reprogram เซลล์หรือ cellular reprogramming กันค่ะ วิทยาศาสตร์ที่บอกว่าพยายามทำสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้ให้เป็นไปได้
ครับ เป็นแนวคิดที่ท้าทายมาก ๆ เลยนะ
มาดูกันว่ามันคืออะไร มีอะไรน่าตื่นเต้น แล้วก็ที่สำคัญเลย ความจริงที่เราต้องรู้ต้องระวังมีอะไรบ้าง
ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเซลล์เราแต่ละเซลล์เนี่ย มันมีซอฟต์แวร์การทำงานของมันอยู่
ค่ะ
การ reprogram ก็เหมือนเราเข้าไปแก้ไปอัปเดตซอฟต์แวร์ ให้เซลล์กลับไปทำงานเหมือนตอนหนุ่มๆสาวๆอีกครั้ง
มีข้อมูลหนึ่งเปรียบเทียบได้น่าสนใจมากเลยค่ะ บอกว่าเหมือนศิลาโรเซตาทางชีวภาพ
อืมใช่เลยครับ
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องแก่นะคะ แต่เหมือนเป็นกุญแจไขความลับอื่น ๆ อย่างมะเร็งหรือการซ่อมแซมตัวเอง เหมือนเปิดประตูสู่ภาษาของเซลล์เลย
จุดนั้นสำคัญมากครับ แล้วประตูบานใหญ่ที่เปิดเรื่องนี้เลยก็คือการค้นพบปัจจัยยามานากะ หรือยามานากะ factor
อ๋อ ที่เป็นข่าวดัง ๆ
ใช่ครับ ศาสตราจารย์ชินยายามานากะค้นพบเมื่อปี 2006 ท่านเจอว่ามียีนแค่ 4 ตัวเอง OCT4 SOX2 KLF4 c-Myc
แค่4ตัวเหรอคะ
ครับผม ยีนกลุ่มนี้ล่ะที่ทำหน้าที่เหมือนโค้ด reset สั่งให้เซลล์ที่โตแล้วอย่างเซลล์ผิวหนังเนี่ยย้อนกลับไปเป็นเหมือนเซลล์ตัวอ่อนได้
โห
ที่เราเรียกว่า iPSC หรือเซลล์ต้นกำเนิดเหนี่ยวนำซึ่งมันพัฒนาต่อเป็นเซลล์อื่นได้อีกเยอะเลย
ไม่น่าแปลกใจเลยค่ะ ที่ได้โนเบลไปเลยในปี 2012 สุดยอดจริงๆ
ครับผม
แล้วจากวันนั้นถึงวันนี้มันไปถึงไหนแล้วคะ เพราะว่าการกลับไปเป็น iPSC เต็มตัวเลยมันก็ฟังดูสิ่งเสี่ยงเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ประเด็นความเสี่ยงนี้แหละที่นำมาสู่แนวคิดที่สำคัญมากตอนนี้ คือการ reprogram บางส่วน หรือ partial reprogramming
บางส่วนยังไงคะ
คือแทนที่จะล้างบางเซลล์กลับไปเป็น iPSC ซึ่งมันควบคุมยาก เสี่ยงเป็นเนื้องอก
ค่ะ
นักวิทย์ก็พยายามหาวิธีกระตุ้นยีนพวกนั้นแค่ชั่วคราวพอ หรือใช้สูตรผสมอื่น
อ๋อ
เป้าหมายคือให้เซลล์มันอ่อนเยาว์ลง ฟื้นฟูการทำงานที่เสื่อมไป แต่ยังเป็นเซลล์เดิมอยู่ ไม่ได้ลบตัวตนทิ้งหมด
หาจุดสมดุลว่างั้นเถอะคะ ระหว่างย้อนวัยกับความปลอดภัย
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นแนวทางที่ระมัดระวังขึ้น
แล้วมีงานวิจัยที่พอจะชี้ให้เห็นภาพไหมคะว่าแนวคิดนี้มันทำได้จริงแค่ไหน
มีที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ กลุ่มของเดวิดซินแคลร์ที่ฮาร์วาร์ดนู่นเลย
ค่ะ
เขาทดลองในหนูนะครับ สามารถฟื้นฟูการมองเห็นในหนูแก่ หรือหนูที่เส้นประสาทตาเสีย ด้วยการ reprogram บางส่วนนี่แหละ
ในหนูได้ผล
ครับ อีกงานก็ที่เคมบริดจ์ร่วมกับ Altos Lab อันนี้ก็น่าทึ่งทำในห้องทดลองนะ
อันนี้กับเซลล์คนเหรอคะ
ใช่ครับ เซลล์ผิวหนังคนอายุ 50 เอามาทำให้ลักษณะทางชีวภาพหลายอย่างมันดูอ่อนลง เหมือนเซลล์ที่เด็กกว่าเดิม เขาราว 30 ปีเลย
โห 30 ปี
โดยที่เซลล์ก็ยังเป็นเซลล์ผิวหนังอยู่ ไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่น
โอ้โห จากหนูมาสู่เซลล์คนในแลบดูใกล้เข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ
ครับผม
แต่ว่าถึงอย่างนั้นความเสี่ยงมันก็ยังเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องคุยกันอยู่ดีใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อันนี้ต้องย้ำเลย แม้แต่การ reprogram บางส่วนเนี่ย ก็ยังอาจจะมีปัญหาได้ เซลล์อาจจะทำงานเพี้ยนไป
อืม
หรือสูญเสียหน้าที่เดิมไปบ้าง แต่ที่น่ากังวลสุดๆ โดยเฉพาะถ้ากลับไปเป็น iPSC เต็มตัวเลยนะ คือเนื้องอกเทโรโทมา
เทราโทมาชื่อดูน่ากลัวจังค่ะ ทำไมมันถึงเสี่ยงเกิดอันนี้ขึ้นมาคะ
เพราะพอเซลล์มันย้อนกลับไปเป็นเหมือนเซลล์ต้นกำเนิด หรือ iPSC เนี่ย มันได้พลังในการแบ่งตัวแบบเร็วมาก ไม่จำกัด คล้ายๆเซลล์มะเร็งเลย
อ๋อ
แล้วมันก็พัฒนาไปเป็นเนื้อเยื่อได้หลายแบบ ถ้าควบคุมไม่อยู่มันก็แบ่งตัวมั่วไปหมด กลายเป็นก้อนเนื้องอกที่มีเนื้อเยื่อแปลกๆปนกัน
ฟังดูอันตรายมากค่ะ
นี่แหละครับ เหตุผลหลักเลยว่าทำไมการเอาไปใช้กับคนทั้งตัวเนี่ยยังทำไม่ได้ ต้องวิจัยกันละเอียดสุด
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปคือตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีส่วนใหญ่มันยังอยู่ในห้องทดลองกับในสัตว์ทดลองเป็นหลัก
ๆ ใช่ครับ
ยังไม่พร้อมเอามาฉีดให้เรากลับไปเป็นหนุ่มสาวได้ทั้งตัว
สรุปง่ายๆ คือ ในจานเพาะเลี้ยงทำได้แล้ว
ใช่
ในสัตว์ทดลองบางระบบก็มีความคืบหน้า
ใช่
แต่จะย้อนวัยทั้งร่างในคนแบบปลอดภัยปลอดภัยเนี่ยยังอีกไกล
ค่ะ
การจะเอามาใช้จริงในคนยังต้องวิจัยพัฒนาอีกเยอะเลยครับ ต้องมั่นใจเรื่องความปลอดภัยประสิทธิภาพจริง
ถึงจะยังท้าทายแต่ศักยภาพในอนาคตมันก็ ชวนฝันเหมือนกันนะคะ ถ้าวันหนึ่งมันทำได้จริงปลอดภัยจริงนี่เปลี่ยนวงการแพทย์ได้เลย
ๆ นั่นเป็นความหวังที่ขับเคลื่อนนักวิจัยเลยครับ ลองนึกภาพว่าเราอาจจะชะลอความแก่ได้จริง ๆ ฟื้นฟูอวัยวะที่เสื่อม หรือรักษาโรคที่เกี่ยวกับความชรา อย่างอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน โรคหัวใจได้ตรงจุดขึ้น
ค่ะ
แต่ก็นะครับ ย้ำอีกที ทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานความปลอดภัย แล้วก็เรื่องจริยธรรมด้วย
ค่ะ การเจาะลึกวันนี้ก็ทำให้เห็นภาพรวมที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งหวังทั้งท้าทาย ก่อนจะจากกันไปอยากชวนคิดตามนิดนึงค่ะ
ครับ
ถ้าสมมตินะคะ สมมุติว่าวันหนึ่งเทคโนโลยีย้อนวัยเซลล์เนี่ยมันพร้อมใช้ปลอดภัย เข้าถึงได้จริง ๆ สังคมเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหน แล้วเราจะรับมือกับโลกที่ไม่เหมือนเดิมนั้นได้ยังไง